คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปที่เฮาถ่ายไว้หลายมื้อแล้วแหละ แต่ว่าก็เพิ่งมีเวลาสิมาตัดลงเนาะค่ะพอดีว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดแนวกินแล้วแต่เว็นก็เลยว่าสิมาเตรียมดินปลูกมะเขือเทศมะเขือเทศที่เฮาหว่านไว้ก็เริ่มต้นใหญ่แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ บัก
เบี้ยกำลังพอปลูกเลยมื้อนี้เฮาก็เลยว่าสิมาแยกออกแล้วก็มาปลูกใส่ถุงปลูกแสนดี
มื้อ
ที่แรกก็ว่าสิปลูกในพื้นเลยสิบ่ใส่ถุงแม่จ้า
ที่
แต่ว่ายามนี้มันก็เป็นยามฝนเนาะ มันก็บ่แม่นยามที่สิปลูกมะเขือเทศนำแน่ละ ย้านมันโสดน้ำตาย เฮาก็เลยสิมาลองปลูกใส่ถุงปลูกแสนดีเบิ่งเผื่อมันได้กินหน่วย เฮาก็บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักเนาะจ้า เฮาก็เฮ็ดตามจินตนาการของเฮาเอง เว้าเรื่องปลูกผักปลูกหญ้ามันก็บ่ได้ปลูกยากเนาะจ้า ให้แต่เฮาลงมือเฮ็ดได้กินเบิด เฮาก็จะมาตักเอาดินที่ผสมกับขี้งัวตักใส่ถุงปลูกแสนดีเลยจ้า เฮาก็จะปลูกทั้งหมดเจ็ดถุง
ค่ะ
ที่แรกเขาใส่รถมาสี่ถุงเนาะจ้า อยู่มาบ่ฮอดแหม อยู่มาได้ครึ่งทางแล้วว่าได้ย่อลงสองถุงเนาะค่ะพี่น้อง
แหม
เพราะว่ามันหนักแฮงแหม เฮาก็เลยได้อยู่มาทีละสองถุง สรุปแล้วได้ย่างสี่รอบค่ะ เมื่อยจนว่าฝนมันก็ตกใส่เนาะค่ะ
อา
ดินมันก็เปียก มันก็เลยหนักแฮง แต่เฮาก็มีความพยายามเนาะค่ะ เอามาทีละน้อยก็แล้วคือกัน พอแต่เฮาขนถุงปลูกมาแล้วเฮาก็จะมาเรียงเป็นแถวแบบนี้เลยจ้า เฮาก็จะมาเรียงไว้ข้างๆข้างบักบวบเลย เวลาแนมเบิ่งมันสิได้สวยงาม แต่ก็จักสิได้กินหน่วยบ่บุลองปลูกหาเบิ่งคือกันล่ะนี่ เขาปลูกแหมหน่วยงามงามๆเขาตัดใบออกจนเบิดเหลือแต่หน่วยแหมหน่วยแดงจึงคืงอยู่ เขาก็ปลูกได้งามอีหลีแหมค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาใส่สารเคมีบ่เนาะ แต่ของเฮาส่วนมากเวลาปลูกผักปลูกหญ้าก็สิบ่ค่อยใส่สารเคมีเนาะจ้าก็สิใส่แต่ฝุ่นขี้งัวอยู่คอกเฮานี่แหละ พอแต่เรียงถุงปลูกเสร็จแล้วบัดทีนี้เฮาก็สิมาลกเอาต้นมะเขือเทศไปปลูกเลยจ้า มะเขือเทศที่เฮาก็หว่านไว้ตั้งแต่ช่วงแล้งๆพุ่นเนาะค่ะ ว่าแต่มันสิบ่เกิดแหมใจเฮาน่ะคิดว่ามันเป็นพืชที่มันหว่านยากเกิดยากจังซี่นะ แต่ก็บ่แม่นอย่างที่คิดเลยหว่านแป๊บเดียวก็เกิดเกิดดีพร้อมแหมค่ะทุกคนช่วงที่มันแล้งๆว่างนั้นมันก็แดดอีหลีเนาะค่ะเฮาก็รดน้ำให้เช้าแลงเลยรดให้เปียกๆเลยแหมค่ะเฮาย้านมะเขือเทศมันตายเนาะแบบว่ามันแดดแบบชนิดเผาไหม้เลย
ช่วง
แต่ขนาดบักบวบบักฟักที่เฮารดน้ำให้ซุมื้อก็ยังใบเหี่ยวเตบก็เกือบแต่บ่รอดคือกันได้บักฟักกับบักบวบนี่ก็ได้ดีแต่ฝนตกมาใส่ก็เลยได้ปลงยอดออกใหม่
เสพ เราก็จะปลูกถุงละสามต้นเลยเนาะค่ะ เพื่อมันตายมันยั่ง เราก็จะตัดภาพมาที่ยามมื้อแลงของมื้อใหม่เนาะจ้า เพราะว่ามื้อวานนี้เราปลูกบ่แล้ว พอดีว่ามันค่ำเนาะจ้า เราก็เลยฟ้าวไปเรือนไปป้อนข้าวอีหล่าน้อยนาขวัญนั่นนะ มื้อนี้เราก็เลยว่าสิมาปลูกให้มันแล้ว
มา
มันก็ยังอยู่สามถุงเนาะจ้า ก็พอดีกับเบี้ยบักเขือเทศที่เราหว่านไว้เลย มันก็สิเหลือแต่เบี้ยน้อยๆแน่ๆเนาะค่ะ เราก็บ่เอา เราก็จะปลูกเอาแค่หกเจ็ดถุงนี่แหละจ้า ปลูกไว้แต่กินก็พอ พอแต่เราปลูกบักเขือเทศเสร็จแล้ว ตะเว็นมันก็บ่ทันค่ำแฮงเนาะจ้า เราก็เลยว่าสิมาปลูกบักเขือต่อเลย บักเขือนี่เราก็ซื้อมาตั้งแต่พร้อมบักฮุ่งพุ่นละ ตั้งแต่แล้งๆพุ่นเนาะจ้าทุกคน เราไปธุระเราก็เห็นเขาขายอยู่ข้างทางแม่จ้า เบี้ยงามงามๆเขาก็เฮ็ดใส่ถุงดำไว้เนาะ ถุงดำละสิบบาท เราก็เลยจัดมาถุงดำหนึ่ง ตอนที่เราซื้อมาที่แรกต้นมันก็บ่แม่นจั่งซี้ใด มันสิงามงามๆค่ะพี่น้อง หากแต่ว่าเราก็ได้ซื้อมาโดนเติบแล้วเนาะ ได้เป็นเดือนกว่าๆแล้วคือใดบุ หากแต่ว่าช่วงที่เราซื้อมานั่นมันก็แล้งอีหลีเนาะจ้า ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ เราก็เลยบ่เอาออกปลูกนั่นนะ สภาพเบี้ยบักเขือตอนนี้ก็จั่งที่เห็นเลยจ้า ใบหล่นเบิด แต่ว่ามันก็มียอดแตกขึ้นมาอยู่เนาะจ้า เราก็เลยว่าสิเอามาลองปลูกเบิ่งเผื่อมันได้กินหน่วยนั่นนะ เราก็จะเอามาปลูกไว้ข้างๆต้นบักฮุ่งแล้วเนาะจ้า ถุงหนึ่งก็ปลูกได้อยู่สามหลุมนี่แหละ หลุมหนึ่งเราก็จะปลูกอยู่สามต้น เบิ่งแต่ละค่ะทุกคน เบี้ยบักเขือเป็นตาหัวค่ะ ก็เป็นใบเหลืองๆคือๆเนาะ ก็จักสิเกิดบ่ดอกนี่ก็ได้ พอแต่เราปลูกบักเขือเสร็จแล้วเราก็สิมาถอนหญ้าออกจากอีตูของเราเนาะจ้า หญ้าก็เริ่มเกิดหลายแล้วเราก็จะมาถอนออกแล้วก็พรวนดินไปนำ พรวนดินแล้วเราก็ตั้งใจว่าสิเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่อีกรอบเนาะจ้า เพราะว่าผักอีตูของเราตอนนี้ก็ได้เริ่มติดรากแล้ว เราก็จะเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่อีกรอบเนาะจ้า เผักอีตู่ของเฮาสิได้งามๆก็สิเป็นข้างบักบวบกับข้างบักฟักเนาะค่ะที่เฮาปลูกใส่กันช่วงแรกๆก็เกือบตายแล้วเนาะค่ะพอฝนตกลงมาใส่เท่านั้นละซื่นทันทีเลยปลงยอดออกมาใหม่ก็งามจังที่เห็นเลยจ้า
นี่ ว่าง ได้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน จั่งมาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า